Uh-oh. Countdown for the COVID vaccine. Are you scared?
Yeah, you know I don't like needle.
Oh, yeah. It hurt. It hurt a lot.
Yeah, darling, oh.
I can't feel my arm now.
He's so mean.
This is your first vaccine also? No blood thinners? No, have you ever had an allergic reaction of any kind?
Nothing I know.
You know, did you ever have COVID? No, okay. Okay.
Dun, dun, dun. Dun, dun, dun.
Thank you. All right, you ready?
All done.
<laughs> You're good.
COVID free, way to be.
Maybe because I'm nervous.
Come.
<laughs>
Am I done now?
Thank you.
Say goodbye, Vaughn. Bye.
Bye. สวัสดีค่ะทุกๆคน เดี๋ยวไอ้มื้อนี้ฝนสิมาเว้าให้ฟังค่ะไอ้ฝนไปฉีดยาไอ้วัคซีนโควิดนะคะ ไปฉีดไอ้อ่า ยาป้องกันโควิดเอ่อเข็มเข็มแรกนะคะ ก็คือเดี๋ยวมาเล่าอาการให้ฟังว่ามันมีผลหยังกับฝน คือว่าตอนแรกนะคะไอ้วันที่พวกฝนไปฉีดนะคะ ตรงกับวันวันครบรอบแต่งงานของพวกฝนนะ แล้วเราก็ plan กันจะไปกินข้าวแบบว่าไอ้ไปฉีดยาเลิกงานเสร็จแล้วก็ไปฉีดยา ฉีดยาแล้วสิไปกินข้าวนอกบ้านสินะพี่น้องกินข้าวแบบว่า อ่าร้านอาหารไทยอะไรเงี้ย แล้วรอวันหยุดเราค่อยไปร้านอาหารไอ้แฟนซีหน่อยอย่างเงี้ย นั่นแหละพอไปฉีดเสร็จกลับมาฝนโอ้บ่ไหวพี่น้องบ่ทันได้ฮอดบ้านฝนปวดอ่าถ้าคนติดตามฝนก็จะรู้นะคะ ว่าฝนมีปัญหาเอฝนเคยผ่าตัดเอ่อคอเนาะกระดูกคอ ในคอฝนก็จะมีไทเทเนียมนะคะ แล้วที่นี่ด้วยฝนก็มีปัญหาอยู่แล้วค่ะ กับกับคอฝนเนี่ย เพราะว่าไอ้มันสิปวดมันสิเมื่อย เมื่อยคือแบบว่า เหมือนคนไปทำงานในแบกกระสอบข้าวเบิดมื้อจั่งซี้นะพี่น้อง อืมฮอดบ้านเพิ่นสินอนเพิ่นสิงีบตลอดเพิ่นจั่งว่าเพิ่นบ่ค่อยเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังมันสิมันมันสิเพลียมันบอกบ่ถูกบัดทีนี้พอเพิ่นไปฉีดยานี่มานะ <laughs> ไปกินข้าวต่อไม่ได้ก็ต้องกลับบ้านเลยแบบว่า ปวดแบบว่าปวดเส้นเนี่ยค่ะ เส้นท้ายทอยจากคอนี่ขึ้นมาฮอดหัวนี่ ยิงยาวฮอดไหล่แค่ซีกเดียวนะคะ แบบว่าคือเป็นอีหยังที่แบบว่าทรมานมากฝนกินยาแบบว่าบ่แม่นทุกสี่ตรงปกติต้องกินยาประมาณสี่ชั่วโมงเนาะยาแก้ปวดนะทุกสี่ชั่วโมง แต่ที่นี่ฝนกินแบบว่า ทุกสองชั่วโมงอะคิดดูทุกคน มันบ่ไหวค่ะ มัน มันปวดแบบว่าเหมือนกับเจ้าของไป เหมือนช่วงแรกๆที่ฝนผ่าผ่าตัดกลับมาเลยอะปวดอย่างนั้นเลยแบบว่านอนก็ทรมาน นอนแทบบ่ได้อะนะ เพราะว่าวันศุกร์มื้อมื้อวานเนาะมื้อนี้วันเสาร์เด้อพี่น้องมื้อวานเนี่ยวันศุกร์ตอนแรกเพิ่นว่าเพิ่นสิโทรไปลางานแล้วนะ แต่ว่าก็รู้ตนเขาเจ้า เพราะว่า อ่า งานส่วนใหญ่อะอาหารมันสิเป็นฝนเป็นคนเฮ็ดน่ะนะ คนอื่นเขาสิบ่ค่อยรู้ฝนเป็นคนทำแล้วทำเสร็จแล้วพวกเขาเป็นคนแพ็คช่วยแพ็คอย่างเงี้ย เออ ก็เลยรู้ตนเพราะว่าจั่งใดมันก็มื้อสุดท้ายก็ฝืนไปน่ะ ไปคือหุ่นเฮ็ดงานคือหุ่นยนต์นี่ล่ะ แล้วไอ้ก็กินยานะทุกสองชั่วโมงอย่างที่ฝนบอกนั่นน่ะปวดทรมานมากเลยแบบเส้นทั้งไอ้พี่ไมค์เข้าใจว่าเป็นข้างที่เธอฉีดป่ะฝนบอกว่าบ่แม่นข้างที่ฝนฉีดอยู่ข้างนี้ค่ะ แต่ฝนปวดปวดเส้นนี้ แต่ว่าเส้นนี้มันเป็นเป็นประจำอยู่แล้วค่ะ ตอนที่ผ่าตัดกลับมาเนี่ย เอ่อ ประมาณเกือบหกเดือนที่เส้นเส้นเส้นจากท้ายทอยยิงขึ้นมาฮอดหัวซีกนี่ค่ะฝนสิปวดนะคะแต่ซีกนี้ไม่เป็นไรสินะเส้นนั่นแหละค่ะที่ที่มีปัญหาค่ะ แม้แต่ยกแก้วกาแฟเนี่ยค่ะ ยกแก้วกาแฟฝนยังเจ็บยังปวดแขนข้างนี้เพราะว่าเส้นเนี่ยค่ะ นั่นแหละค่ะมันก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ดเลยคลิปตอนแรกว่าสิเฮ็ดคลิปอยู่เด้ เออ ก็เลยเออ นอนก่อนพักผ่อน เพราะว่าบ่ไหวตอนนี้ก็คือไข้แน่อยู่ค่ะ ต้องกินยานั่นแหละ คือโชคดีว่าโรงเรียนหยุดพอดี ถ้าโรงเรียนบ่หยุดฝนว่าฝนฝนบ่บ่บ่รอดค่ะ เพราะว่าฝนยกของแทบสิบ่ได้ค่ะ ขนาดมื้อเช้าตื่นมายกแก้วน้ำเลยแก้วไอ้กาแฟนะแทบสิบ่ได้ข้างนี้ เจ็บ เจ็บมันสิตึง ตึงเส้นเนี่ยตึงปวดแบบว่า โอ้โคตรทรมานเลยแบบว่า <sighs> โคตรฝืนฝืนสุดๆเลยไปเฮ็ดงานน่ะนะ <laughs> แบบไปแบบหุ่นยนต์แบบแข็งไปเบิดเลยอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยฝนไข้ไข้หลายเติบนะ คนแทบสิเบิ่งบ่ออกนะ เมื่อก่อนเนี่ยฝนสิหันทั้งโตเนาะแต่ว่ามันก็ไข้มาตลอดแล้ว อันเนี้ยมาเป็นผมว่ามันมันอาจจะเป็นที่ร่วมกับงานที่เราเฮ็ดพร้อมเพราะว่างานมันเร่งรีบนะคะเราอาจจะยกของยกหยังแบบบ่ระวังสินะ เออ และที่สำคัญมาฉีดยาเนี่ย ปกติคนฉีดยาเนาะฉีดยาหันยานี่เราก็สิมีการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเนาะ เออ มันก็เลยมีผลอย่างแรงสำหรับตัวฝนนะ คือแบบโอ้ ไม่ไหวจะเคลียร์แต่ว่า เรามีนัดเข็มที่สองอีกเดือนอีกหนึ่งเดือนค่ะ เข็มที่สองก็บ่รู้สิจั่งใดเท่าที่ฟังมานี่คือเข็มที่สองนี่จะจะ ปวดกว่าเข็มแรกนะก็ได้ยินหลายคนแล้วว่าว่าเข็มแรกบ่ปานใดเข็มที่สอง สิหนักกว่า นี่แหละค่ะ ฉีดยามาแล้วนะคะ บ่มีหยังแล้วค่ะมามาเว้าสู่ฟังซื่อๆค่ะ เดี๋ยว ต่อไปนี้ก็ว่างประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดดนแล้วเนาะ ดนๆส่งไอ้ดนๆอัพคลิป แฟนคลับหายหมดเลย <laughs> โอเคค่ะ ยังไงคลิปนี้ฝนคงต้องลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย